สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ก็จะพาไปชมบอนสีสวยๆภายในสวนยามเย็นกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:30 นะคะ น่าจะ 4:30 แต่ว่าแดดไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยมาพบกันเร็วนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ถ้าต้นไหนมีแบ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะแจ้งราคาแล้วก็แจ้งขนาดกระถางไว้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกระถาง 4 นิ้วนะคะ ถ้ากระถาง6 นิ้วเดี๋ยวจะพาไปชมอีกทีนึง หรือว่าใครสนใจพันธุ์อะไรนะคะ จดชื่อไว้ได้เลยนะคะ การสั่งซื้อก็จะมีแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็แบบโอนด้วยนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆไม่สะดวกออกไปโอนนะคะ ก็ สั่งแบบปลายทางได้เลยราคาเท่ากันนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มค่าส่งจะอยู่ที่ 30 บาทเท่ากันเลยนะคะ เก็บเงินปลายทางก็คือรอรับของอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยนะคะหลายท่านมีคำถามนะคะ พี่สนใจต้นเดียวสามารถสั่งต้นเดียวได้ไหมนะคะ หรือว่า สนใจแค่นี้ค่ะ แบบว่าไม่เยอะแบบนี้ค่ะ สามารถส่งให้ได้ไหม จะส่งได้นะคะ ต้นเดียวก็ส่งได้ค่ะสะดวกกี่ต้นสั่งได้เลยนะคะ เพราะว่า ค่าส่งหนูก็เหมาให้ปกติ 30 บาทเลยนะคะ สั่งกี่ต้นได้เลย แล้วก็จะจัดส่งของทุกวันนะคะ สมมุติว่าพี่ๆสั่งมาวันนี้ สมมุติสั่งมาตอนประมาณเย็นๆนะคะ ก็จะทันส่งรอบพรุ่งนี้เลยนะคะ หนูจะแพ็คของส่งออกให้ทุกวันเลยนะคะ ก็จะใช้เวลาในการขนส่งประมาณ หลังจะส่งนะคะ จะไม่นับวันสั่งนะคะ ก็จะประมาณ 1-2 วัน ถ้าใกล้ๆหน่อยก็อาจจะ 3 วันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เอาต้นนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ต้นนี้คือ หัวใจมังกรนะคะ เมื่อวานให้ชมต้นลูกไปนะคะ นี่ค่ะ ต้นแม่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบอาจจะเปื้อนนิดนึงนะคะ อันนี้หัวใจมังกรจะเป็นไม้กัดสีนะคะ แต่ไซส์ที่ส่งเนี่ยเป็นแบบ กระถาง4 นิ้วกัดสีมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่เต็มที่ขนาดเข้มขนาดนี้นะคะ ตัวนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะสำหรับหัวใจมังกรค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เพชรลาหูนะคะ หลายท่านยังถามกันมาเรื่อยๆนะคะสำหรับเพชรลาหู มันเป็นไม้เข้มๆนะคะ หนูก็บอกไม่ถูก เป็นไม้เข้มๆแต่ว่าเขาจะมีแบบแทรกสีแบบนี้ออกเข้ามาด้วยนะคะ เวลาแบบกัดสีแล้วนะคะ ก็คือมันจะตัดกันสวยมาก ตัวนี้ก็จะมีแบ่ง150 บาทนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ คลิปเก่าๆสามารถชมได้ตลอดเลยนะคะ จดชื่อไว้แล้วก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0642824363 นะคะ ส่วนใหญ่แล้วพันธุ์นะคะ มันจะมีเรื่อยๆนะคะ เขาเรียกอะไร ไม้มันจะมีมาตลอดนะคะ เพราะว่าบางทีหมดรุ่นใหม่ก็รุ่นเก่าก็ เอาพูดผิดค่ะหมดรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็อาจจะมีงอกมาเรื่อยๆนะคะที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดนะคะก็เดี๋ยวจะเช็คให้นะคะจดชื่อมาสอบถามได้เดี๋ยวหนูเดินเช็คให้ในสวนเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเช็คหนูจะเช็คไม้ตอนเย็นๆค่ำๆนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนด้วยหนึ่งนะคะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งคือกลางวันนะคะแพ็คไม้กันนะคะรีบให้ทันไปรษณีย์มารับนะคะเพราะว่าพี่ไปรษณีย์เขาก็จะมาเร็วนิดนึงเพราะเขามารับของให้ที่บ้านเลยนะคะก็อาจจะต้องรีบเร่งให้เสร็จก่อนที่เขาจะมานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะก็แล้วก็กระส่วนการปลูกนะคะนี่อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ นี่ค่ะ ลูกไม้น่าจะเป็นไม้เมล็ดค่ะตัวนี้นะคะก็ส่วนการปลูกนะคะการปลูกหนูหล่อกะละมังแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะทุกอันนะคะบางอันก็มีแหนบางอันก็ไม่มีแหนนะคะแต่ถ้ามีก็ใส่ก็ดีนะคะแหนมันจะช่วยให้น้ำไม่ค่อยเสียนะคะใส่แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกกระถางเลยนะคะหล่อน้ำหมดเลยแต่ถ้าท่านใดอยากให้ไม้เขาเรียกอะไรลงหัวนะคะอยากลองผ่าทำจำนวนดูนะคะก็ไม่ต้องหล่อได้นะคะไม่ต้องหล่อได้แบบว่ามันก็จะลงหัวดีค่ะแบบนั้นนะคะ นี่อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะลูกไม้ใบพิ้วๆค่ะมันใกล้จะได้อายุผ่าแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีผ่าแล้วก็จะมาแบ่งปันไปนะคะมาริสานะคะมาริสานี่ นะคะอันนี้ใบใหม่เขามันจะเป็นใบเปิดๆแบบนี้ค่ะตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่80 บาทนะคะมาริสา ตาละแม่กูสุมานะคะตัวนี้เป็นต้นแม่นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมต้นลูกอีกทีนึงนะคะต้นนี้คือตาละแม่กูสุมาเขาจะออกโทนชมพูนะคะตัวนี้มีแบ่ง35 บาทค่ะกระถาง4 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมแม่พันธุ์กันพร้อมกันไปก่อนนะคะ นี่ค่ะมาดูต้นต่อไปเลยอันนี้ยักษ์กุมภกันนะคะยักษ์กุมภกันก็จะมีแบ่งอยู่ที่50 บาทค่ะยักษ์กุมภกันนะคะตัวนี้จะอยู่กับรามเกียรติ์นะคะมีหูใต้ใบค่ะตอนโตนะคะ อันนี้จะเป็นกวนอิมนะคะกวนอิมใครชอบไม้ขาวนะคะก็จะเป็นกวนอิมตัวนี้ก็จะเป็น35 บาทนะคะมีกระถาง4 นิ้วแบ่งค่ะ อยู่ที่ราคา35ถ้าใครชอบโทนขาวก็จะเป็นกวนอิมนะคะราคา35ถ้ากวนอูก็ทรงใบประมาณนี้ค่ะราคา35 บาทเหมือนกันแต่ถ้าใครชอบโทนชมพูจะเป็น โทนแบบตาละแม่กุสุมานะคะก็35 บาทนะคะเผื่อใครอยากเริ่มลองเลี้ยงนะคะเริ่มตั้งแต่จะมีเริ่มต้น35ค่ะที่สวนนะคะ นางเกาสุริยานะคะนางเกาสุริยาก็เนี่ยค่ะเป็นไม้กาสีเหมือนกัน นะคะ นี่ ตอนเด็กๆจะยังไม่มีชมพูเท่าไหร่นะคะจะเป็นแบบใบนู้นนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะสำหรับนางเกาสุริยานะคะ ต้นนี้นะคะ หูเยอะมากนี่ อันนี้คือกุมภกันนะคะ หูเยอะหูน้อยจะแล้วแต่ใบนะคะหรือว่าอาจจะไม่มีเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะต้องให้เขาได้อายุจริงๆนะคะสำหรับกุมภกันก็มีแบ่ง50ค่ะ อันนี้ยักษ์ตีเมฆนะคะยักษ์ตีเมฆใครชอบเขาเรียกอะไรตระกูลตับรามเกียรติ์นะคะ ยักษ์ตีเมฆค่ะตัวนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับพันธุ์นี้จะมีแบ่งอยู่ที่กระถาง4 นิ้ว200 บาทค่ะยักษ์ตีเมฆนะคะ ยักษ์ตีเมฆโตมีหูใต้ใบนะคะแต่เขาค่อนข้างห่วงหูนิดนึงนะคะแต่ว่ามีนะคะโดยตรงตามสายพันธุ์เขาว่ามีหูค่ะแต่อาจจะเขาเรียกอะไร ไม่ต้องได้อายุอะค่ะถึงจะมีหูเยอะนะคะตัวนี้ยักษ์ตีเมฆค่ะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นลูกไม้พ่อนะคะ นี่ค่ะยังไม่มีชื่อนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา150 บาทสำหรับกระถาง4 นิ้ว ข้างๆกันเป็นคุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์ก็จะมีแบ่งนะคะกระถาง6 นิ้วนะคะกระถาง6 นิ้วเดี๋ยวพาไปชมนะคะอยู่ที่250 บาทสวยมากนะคะฟอร์มสวยค่ะอันนี้นะคะ ไก่แดงนะคะไก่แดงเผื่อใครรออยู่นะคะ ไก่แดงตอนเด็กจะยังไม่กัดแบบนี้นะคะตอนเด็กก็จะเป็นใบโคนประมาณนี้ค่ะตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะไก่แดง อันนี้ปีกกินนารีนะคะปีกกินนารีก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทปีกกินนารีจะเป็นก้านสีเข้มนะคะอ๋อขออภัยค่ะปีกนางฟ้านะคะตัวนี้ปีกนางฟ้าปีกนางฟ้าสีขาวปีกกินนารีสีแดงนะคะขออภัยจริงๆนะคะหนูพูดผิดนะคะอันนี้มีแบ่ง50ค่ะ ม้านะคะม้าเฉียวเป็นไม้กาสีค่ะตับสางปกนะคะตัวนี้ใบผิวสวยมากตัวนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะกระถาง4 นิ้ว นี่ค่ะอันนี้หงหยกนะคะ มีถามมาเยอะมากๆเลยนะคะหงหยกมันทยอยออกมาแค่รอบละต้น2ต้นเองนะคะเดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มแล้วก็จะมาอัปเดตให้นะคะ นี่ เป็นพุ่มสวยมากค่ะกุมกันนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นสีออกโทนแดงน้ำตาลนะคะใบแข็งมากนะคะแล้วก็เป็นพุ่มดีค่ะ นะคะอันนี้ตอนปลูกน่าจะปลูกประมาณ3จอมนะคะเพราะว่าตอนผ่าแล้วก็ยัดลงกระถางเดียวกันนะคะตัวนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่ราคา100 บาทถ้าใครอยากได้ลูกไม้ใบแข็งสีแดงนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นไก่ราชาวดีนะคะข้างๆกันด้านนู้นจะเป็นไก่สูตรสงวนนะคะก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา35 บาทนะคะไก่ราชาวดีนะคะกับไก่สูตรสงวน อันนี้คือสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะถามหลายคนถามมาว่ากระถางเป็นกระถางไซส์ไหนคือหนูก็จะตั้งแต่6 นิ้วไปเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนอกตู้นะคะจะเป็นประมาณ10 นิ้วซะเยอะนะคะเพราะว่าซื้อมาเป็นโหลค่ะมันก็จะขนาดเท่าๆกันแล้วก็จะมีใหญ่กว่านั้นก็คือ กระถางตามร้านต้นไม้ค่ะที่อันละ20 บาทอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ทศกัณฐ์นะคะมันก็จะกัดมาเรื่อยๆค่ะตอนเด็กจะเขียวนะคะเขียวทั้งใบเลยตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะทศกัณฐ์ นี่อันนี้พญาสุรเสนนะคะ ใบมันตกพุ่มดี ตัวนี้ก็จะมีแบ่ง50นะคะสำหรับพญาสุรเสนเป็นไม้ใบยาวค่ะ ช่วงนี้มีคนถามไม้ใบยาวมาเยอะเลยนะคะ หนูก็มีไม่กี่ตัวนะคะ ตอนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้แบ่งออกไปซะเยอะแล้ว แล้วก็ยังชุดใหม่ผ่ามันจังร้อนนะคะ นี่ค่ะ จังร้อนตั้งแต่รุ่นนู้นนะคะ แล้วหัวหนูก็หมดไปแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวรอผ่าชุดใหม่นะคะ อันนี้พญาสุรเสนยังมีอยู่นะคะ มีแบ่ง50ค่ะ นี่อันนี้สวยมากนะคะ อันนี้คือทวีลาบนะคะ ทวีลาบหน้าม่วงนะคะ หน้านี้ตอนเด็กๆอะใบจะยังไม่กัดชมพูนะคะ ตอนเด็กยังไม่กัด อันนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ สวยมากมันจะกัดเม็ดชมพูตอนโตนะคะ อันนี้ปิ่นรัดนะคะ ปิ่นรัดก็เป็นไม้เดี๋ยวจะกัดสีชมพูนะคะ เม็ดจะแดงนะคะ ตัวนี้ให้ไป100 บาทค่ะ ปิ่นรัดนะคะ เป็นไม้บอนเก่านะคะ เวลากัดจะคล้ายๆพวกหงสุวรรณอะไรแบบนี้นะคะ แต่พื้นมันจะออกชมพูมาด้วย เดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ ปิ่นรัดตอนกัดสีนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ กัดได้มากกว่านี้อีกนะคะ ถ้าเต็มฟอร์มค่ะ อันนี้คือบอนเก่านะคะ ชื่อขุนสามชนนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ ใครชอบนะคะใบแข็งก้านแข็ง ตัวนี้จะออกโทนชมพูนะคะ เนี่ยค่ะนายทองแก้วนะคะ ฟอร์มกระถาง4 นิ้ว130 บาทจะฟอร์มประมาณนี้นะคะ สวยมากนะคะ มีจำนวนหลายต้นอยู่ค่ะนายทองแก้วนะคะ ตับวีรชนค่ะตัวนี้ นี่จะเป็นหนุมานจองถนนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะไซส์ที่ส่งก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ กัดออกแดงๆมาแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้หลายคนถามมาเยอะเลยยังไม่มีจำนวนนะคะ วันนั้นถ่ายให้ดูนะคะ มีแต่คนแคปรูปมาถามเต็มเลยนะคะ สวยมากนะคะ มันเป็นสีที่แบบ น้ำตาลนะคะ มันสีแปลกดีนะคะ เดี๋ยวถ้าผ่าชุดใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ค่ะ อันนี้จะเป็นสีกาญจนานะคะ สีกาญจนาก็จะมีแบ่ง100นะคะ นี่ค่ะนี่ก็สวย My Love นะคะ นี่ค่ะ พญาพันวังนะคะพญาพันวังมีแบ่ง50 บาทค่ะพญาพันวัง นี่อันนี้ไม้โทนเข้มนะคะ สวยมาก โทนนี้หนูผ่าพร้อมกันนะคะ หนูไม่รู้เลยไม่รู้ว่า ต้นลูกแม่ต้นไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวก็ถ้าใครชอบลูกไม้โทนแบบเข้มๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะเข้มหรือมืดไปทั้งใบเลยก็ยังพอมีแบ่งอยู่นะคะเผื่อใครชอบค่ะ นี่สวยมากนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ออกโทนชมพูอมม่วงนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง50นะคะ ลูกไม้ตัวนี้มีผ่าแล้วนะคะ อันนี้สายพระเนตรนะคะ สายพระเนตรนี่ค่ะ ถ้ากัดเต็มก็คือเขาจะได้ทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีกระถาง6 นิ้วแบ่งอยู่ที่450นะคะ แต่ยังไม่กัดเต็มขนาดนี้แต่เริ่มกัดมาแล้วนะคะ มันจะกัดไปเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะใบแข็งมากนะคะ มีพี่ๆทักกลับมารีวิวเยอะมากนะคะสำหรับพันธุ์นี้คือมันเขาเรียกอะไรพอมันเข้าฟอร์มแล้วใบมันแบบ เหมือนจัดทรงตัวเองมาเป็นชั้นๆเลยนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะพญาสุรเสนนะคะ ตกพุ่มดีนะคะสำหรับพันธุ์นี้ อันนี้ก็จะมีแบ่ง50 บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ผสมพรพะร่วงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งกระถาง4 นิ้วอยู่ที่ราคา100 บาทค่ะ อันนี้ก็นกพรนะคะ แต่ใบเขาเปื้อนนิดนึงเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่80ค่ะกนกพร ชมพูพานนะคะ มีอีกต้นหนึ่งนะคะ ให้ไป100 บาทค่ะ ชมพูพานคลองเมืองตัวนี้หายากนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มแล้วก็อาจจะมาอัปเดตให้นะคะ อันนี้สีธนนชัยนะคะ ฟอร์มกระถาง4 นิ้ว เดี๋ยวหนูตะแคงดูแป๊บนึงมีหูหรือยัง ยังไม่มีหูมานะคะ ตัวนี้โตก็มีหูเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาสีธนนชัยขออยู่ที่200 บาทค่ะ เจอหลวงพ่อพูนอีกต้นหนึ่งนะคะ หลวงพ่อพูนจะเป็นใบไผ่นะคะ ฟอร์มเขาจะไม่ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นกระถาง4 นิ้วนะคะ ให้ไป150 บาท เดี๋ยวกำลังจะพาไปชมกระถาง4 นิ้วกันนะคะ อันนี้เทพสุริยานะคะ ตัวนี้ด่างมานะคะ แต่ว่ามีด่างใบร่างนะคะ นี่ใบอื่นไม่ค่อยด่างเท่าไหร่ อันนี้หนูให้ไปพิเศษ100 บาทนะคะ มีมาแบ่งต้นเดียวค่ะ นายทองเหม็นนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทค่ะ นายทองเหม็น นี่ค่ะ อันนี้มีต้นคู่มาให้นะคะ ก็คือยักษ์ปากลานนะคะ คู่กับนางกาวสุริยานะคะ อันนี้คู่นี้ให้ไป180 บาทนะคะ มีคู่เดียวค่ะ กระถางคู่นะคะ กระถางต้นคู่ อยู่ตับรามเกียรติ์เหมือนกันด้วยนะคะ นี่ค่ะไก่ทองนะคะ นี่ค่ะ เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ นี่จะกัดเข้มๆได้แดงหมดเลยนะคะ ตรงพื้นๆเนี่ยค่ะ อันนี้มีแบ่ง80 บาทนะคะสำหรับไก่ทอง ม่วงค่ะ ตัวนี้ม่วงจรัสสกุลนะคะ จะเห็นได้ว่ากัดม่วงนะคะ กัดจนใบเริ่มห่อแล้วนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะ ม่วงจรัสสกุล อันนี้จะเป็นอำนาจนะคะอำนาจจะอยู่ที่ราคา200 บาท ตัวนี้หายากนะคะ เป็นบอนทรงใบพัดค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ กวนอูจะเป็นโทนแดงแบบนี้นะคะ ต้นละ35ค่ะ แล้วก็บอนเก่าตัวนี้ยังมีอยู่นะคะเนี่ยค่ะ โทนประมาณนี้ อันนี้ก็แบ่ง35เช่นเดียวกันนะคะ กระถาง4 นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นมิ่งมเหสีนะคะ มิ่งมเหสีโตก็มีหูใต้ใบเหมือนกัน อันนี้ให้ไป120ค่ะ ชื่นบานนะคะ ตัวนี้กระถางละ100 บาทค่ะ สีชมพูล้วนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกไม้พ่อนะคะ ฟอร์มประมาณนี้150 บาทนะคะ ใบแข็งมากค่ะตัวนี้นะคะก็ตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ สีออกโทนน้ำตาลนะคะ ตัวนี้มีแบ่งให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ต้นละ100ค่ะ ฟอร์มเขาจะไม่สูงนะคะ พวกใบไผ่ใบหอกเนี่ยค่ะ จะเป็นไม้ที่ ส่วนใหญ่จะฟอร์มเป็นใบดกมากกว่า ชอบแตกหน่อนะคะ แต่ก็ใช้เวลานะคะ เป็นไม้ที่อาจจะโตช้านิดนึงนะคะ ตัวนี้ หนูคิดว่าเขาโตช้าเพราะว่าพื้นที่ใบเขาแคบด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เวลาสังเคราะห์แสงอะไรแบบนี้อาจจะมีผลนะคะ โตช้าจริงๆนะคะ โดยเฉพาะใบไผ่เนี่ยค่ะ กว่าจะเลี้ยงได้แบบเป็นพุ่มนะคะ ต้องใช้เวลาประมาณนึงเลยนะคะ แต่ว่าพอเป็นพุ่มแล้วค่ะ เขาไม่ค่อยทิ้งใบนะคะ พวกนี้ข้อดีของเขานะคะ อันนี้มหาพลนะคะ มหาพลก็จะมีแบ่ง150นะคะ นี่ แอบถือเพิ่มนะคะ ตอนแรกไม่เห็นเพราะว่าใบนี้ปิดอยู่ค่ะ อันนี้จะเป็นภูพิงนะคะ ภูพิงก็มีแบ่ง150 บาทสำหรับกระถาง4นิ้วนะคะ มรกตสยามค่ะ ใบพิ้วๆเลยนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง50ค่ะ มรกตสยามนะคะ ตัวนี้จะเป็นเปอะเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะ เม็ดสีแดงขอบใบพิ้วๆนะคะ สวยมาก50นะคะ อันนี้ปีกนางฟ้านะคะต้นละ50 บาทจะเห็นได้ว่าก้านเนี่ยค่ะ จะออกสีเข้มๆนะคะ ตัวนี้ต้นละ50ค่ะ ไก่อัมพันธ์นะคะ ต้นละ50 บาท ไก่อัมพันธ์จะกัดแบบขีดแดงแบบนี้นะคะ สวยมาก อันนี้คือนางรากสดแผงนะคะ นางรากสดแผงก็คือนางรากสดที่เขาไม่ป้ายเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะ นี่ค่ะ เพชรลาหูนะคะ นี่อันนี้มีแบ่งอยู่ที่150นะคะ เพชรลาหูหน้าเริ่มกัดมาแล้วค่ะ นะคะ ข้างๆเพชรลาหูจะเป็นพญาโมนหน้าที่เม็ดชมพูนะคะ ตัวนี้ต้นละ50 บาทนะคะ สวยมากนะคะ หน้านี้นี่ค่ะกุมภกันนะคะต้นละ50 บาทค่ะ เริ่มกัดเม็ดมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสุรพลนะคะ สุรพลต้นละ150ค่ะ ตับนักร้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นมัสสุรีนะคะ มัสสุรีจะอยู่ที่ราคา100 บาทค่ะ ม้ากันทกะนะคะ35 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีแบบไม่ด่างนะคะ อยู่ที่40 บาทนะคะ เพชรเจ็ดสีแบบไม่ด่างค่ะ ลืมกดอัดไปหลายคลิปมากเลยนะคะ วันนี้ไม่รู้เป็นไรนะคะ ถ้าคลิปมันตัดไปบางอันขออภัยด้วยนะคะ นางรากสดนะคะเผื่อใครอยากได้นะคะ เป็นป้ายๆนะคะ ถ้าป้ายมันจะป้ายแดงชัดมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่ง150ค่ะ อันนี้ทับทิมทองนะคะ ใช่หมดเลย ทับทิมทองก็ให้ไป150 บาทนะคะ เป็นไม้ด่างค่ะตัวนี้นะคะ เดือนนะคะ ตับเดือนเดือนเมษายนนะคะ ใบกลมม่องเลยนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง80 บาทค่ะ เดือนเมษายนลูกไม้สีนี้นะคะ เผื่อใครชอบ คล้ายๆ ลูกไม้เมื่อวานเลย อันนี้ให้ไป150 บาทค่ะ สวยมากนะคะ สีเริ่มมาแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าแม่ต้นเดียวกันหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าใครอยากได้โทนสีประมาณเมื่อวานนี้นะคะ นพเก้าป้ายนะคะนพเก้าเขาจะเรียกว่าป้ายนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่100 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนารีบุรพานะคะ ป้ายชมพู150ค่ะ นารีบุรพา ม้าแก้วนะคะ หน้านี้ใครรับให้ไปอยู่ที่ราคา200 บาท ก้านแข็งใบแข็งมากค่ะม้าแก้วนะคะ อันนี้จังหวัดขอนแก่นนะคะ จังหวัดขอนแก่นอยู่ที่150 บาท เป็นใบกลมสีแดงนะคะ ไอเขียวตรงใจกลางนี่เป็นแหนนะคะ มันล่วงลงไปนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง150ค่ะ ร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยต้นละ200บาทนะคะ ฟอร์มจะไม่สูงเนี่ยค่ะ ชายชนนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่150บาท ปลายสวยๆเลย ถ้ารับต้นในคลิปแจ้งต้นในคลิปได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้เพิ่มต้นในคลิปไปแล้วก็จะมีสำรองเดี๋ยวหนูดูให้นะคะ ต้นละ150ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ใบแข็งเป๊ะเลยนะคะ ชื่อเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง120บาทนะคะ เจ้าฟ้ากุ้ง หนุมานออกศึกค่ะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50บาท จะเป็นสีแดงนะคะ ทรัพย์เศรษฐีค่ะ ทรัพย์เศรษฐีตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้ว อันนี้มหาราชนะคะ มหาราชก็จะมีแบ่ง50บาทค่ะ นี่ค่ะ สายพระเนตรนะคะ ตอนนี้มีไซส์กระถาง6นิ้วแบ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา450บาทค่ะ สวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ ใบล่าสุดคือใบนี้นะคะ ไม้เหลืองนะคะ ตัวนี้คือเหลืองสุริยฉานนะคะ เหลืองสุริยฉานสวยมากนี่ค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่390บาทนะคะ เหลืองสุริยฉานกระถาง6นิ้วค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะ มีหลายท่านถามมานะคะ นี่ใบใหม่เห็นได้เลยว่าป้ายมานะคะ มันออกขาวๆมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่350บาทนะคะ องค์หญิงทอฝันค่ะ สวยมากนะคะฟอร์มสวย อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ สีสวยมากนะคะ นี่นะคะ เป็นกระถาง6นิ้วนะคะ เป็นลูกไม้กระดูกชัดมาก อันนี้ให้ไปกระถางละ200บาทค่ะ นี่ค่ะสำหรับใครที่อยากได้นะเมืองนนท์กระถาง6นิ้วนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก กระถาง6นิ้วตัวนี้จะให้ไปอยู่ที่ราคา เอาไปกระถางนี้ให้ไป490นะคะ ด่างสวยเลยนะคะ นี่ค่ะณเมืองนนท์นะคะ อันนี้เมืองจันทร์นะคะ ก็จะมีต้นลูกแบ่ง150บาทค่ะ กระถาง4นิ้วนะคะ อันดามันค่ะ กระถาง6นิ้วจะอยู่ที่ราคา250บาทนะคะ ฟอร์มสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะ อันดามันนะคะ อันนี้เป็นทองประกายแสดนะคะ ใครอยากได้กระถาง6นิ้วนะคะ ฟอร์มสวยมากจะออกหน้าส้มๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้ให้ไปอยู่ที่390บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นปราสาททองนะคะ กระถางนี้หนูขออยู่ที่220ค่ะ กระถาง6นิ้วนะคะ พรสวงนะคะ พรสวงหน้าเปิดๆสวยมาก ตัวนี้ให้ไปกระถางละ250บาท กระถาง6นิ้วค่ะ นี่นะคะ ค่ะนี่ก็ชายชนนะคะ ไม้ป้ายไม้ด่างนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะป้ายไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่ละใบ หรือว่าบางใบก็ไม่ป้ายก็มีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ ก็ติดต่อมาทางเบอร์ 0642824363 นะคะ หรือว่าใครมีไลน์ก็ทักไลน์ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆท่านใดจดเบอร์ไม่ทันนะคะ จดเบอร์ด้านบนไว้เลยนะคะ เผื่อว่าสนใจสอบถามหรือว่าอยากติดต่อมาก็โทรมาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะคะ หรือว่าใคร มีข้อสอบถามเกี่ยวกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ก็เม้นมาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ